สวัสดีค่ะวันนี้วันอังคารที่ 16 กันยายน พุทธศักราช 2568 นะคะ วันนี้เราก็ได้ทำกิจกรรมกลุ่มค่ะ ให้ลูกๆนักเรียนหาผลลัพธ์ของการบวกการลบการคูณและการหารละคนนะคะ ของเศษส่วนและจำนวนคละค่ะ ตอนนี้เราก็มีตัวแทนกลุ่มนะคะ ได้ออกมาแสดงวิธีทำของแต่ละข้อเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าลูกๆนักเรียนคิดอย่างไรค่ะดูที่ข้อแรกเลยนะคะ ข้อแรกโจทย์ก็คือเศษ 13 ส่วน 15 หารด้วยเศษ 20 ส่วน 27 แล้วก็คูณด้วยเศษ 28 ส่วน 39 ค่ะ น้องทีมแล้วก็น้องเสือทำไงลูก
กรณีที่หนึ่งใช่ไหมคะ เปลี่ยนหารเป็นคูณค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนตัวเศษเป็นตัวส่วน เปลี่ยนตัวส่วนเป็นตัวเศษ
ก็คือถ้ามันเป็นการหารแบบนี้ลูกจะต้องเปลี่ยนการหารให้อยู่ในรูปของการคูณใช่ไหม
ค่ะ
โดยที่เมื่อเครื่องหมายเปลี่ยนจากหารเป็นคูณแล้วนะคะ ตัวหารเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนด้วยเป็นส่วนกลับของเศษส่วน ก็คือกลับเศษเป็นส่วนกลับส่วนเป็น
เศษ
อ่าโอเคค่ะ แล้วยังไงต่อลูก
แล้วก็ตัดทอนค่ะ
อ่าตัดทอนตัวเลข ตัดทอนเสร็จก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้ามันเป็นการคูณต่อๆกันแบบนี้ลูกจะหาคำตอบยังไงลูก
ก็คือเอาตัวเศษที่ได้ค่ะมาคูณกันคูณกัน แล้วก็จะได้คำตอบ
ก็คือเอาตัวเศษคูณกันใช่ไหมก็จะเป็นหนึ่งคูณสามคูณเจ็ดได้
ค่ะ แล้วก็ส่วน ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดแล้วก็ส่วนด้วยห้าคูณห้าคูณหนึ่งก็คือ
ห้าคูณหนึ่ง ยี่สิบห้า
ข้อนี้ก็เลยตอบเท่าไหร่ลูก
เศษยี่สิบเอ็ดส่วนยี่สิบห้า
เศษยี่สิบเอ็ดส่วนยี่สิบห้าถูกต้องค่ะค่ะก็คือกลุ่มที่สองค่ะ กลุ่มของน้องนบนะคะ น้องนบทำไงลูก
ทำในวงเล็บก่อนครับ
ทำในวงเล็บก่อนครับ
อ่าจากการตัวที่อยู่ในวงเล็บก่อนแล้วไงค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนจากจำนวนค่าเป็นเศษเกินครับ
เปลี่ยนจำนวนค่าเป็นเศษเกิน
แล้วก็ได้มาแบบนี้แล้วก็ส่วนไม่เท่ากันเลยไม่สามารถลบได้ครับเลยมาทำให้ส่วนเท่ากันด้วยการหาคอรนอครับ
หาคนละเลย
อ่า ก็คือส่วนไม่เท่ากัน หนูก็เลยต้องหาคอรนอของทั้งสองจำนวนที่เป็นตัวส่วน
ครับ ครับ
ได้เท่าไหร่คะคอรนอ
หาได้สี่สิบสองครับ
ได้ 42 ก็คือทำยังไงก็ได้ให้ตัวส่วนเป็น
สี่สิบสอง
42 โอเคค่ะ
เลยเอาหกมาคูณเจ็ดเพราะว่าหกคูณเจ็ดได้สี่สิบสองครับยี่สิบเอ็ดคูณสองครับได้สี่สิบสองเหมือนกัน
ครับ โอเค
แล้วก็ได้เป็นตัวนี้มาครับ ก็มาลบกันได้เป็นเศษห้า
ค่ะ เวลาลบนี่เอาอะไรลบกันลูก
เอาเศษครับ
เอาเฉพาะตัวเศษใช่ไหม โอเค
แล้วก็ได้มาเป็นเศษสิบห้าส่วนสี่สิบสองครับ
โอเคครับ
ก็จะสองจำนวนนี้มาหารกันครับ
ค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนจากเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณครับแล้วก็เอาเศษเป็นส่วนเอาส่วนเป็นเศษครับ
ครับ ก็คือส่วนตัวหารเนี่ยเราก็เป็นส่วนกลับของเศษส่วนเลยนะคะ
ครับ
เครื่องหมายหารเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณแล้วก็ตัวหารก็จะกลับเศษเป็นส่วนกลับส่วนเป็นเศษโอเคค่ะ
ครับ กับส่วนเป็นเศษ แล้วก็ตัดทอนตัวเลขกันได้มาเป็นแบบนี้ครับ
อ่า ตัดทอนตัวเลขเสร็จแล้วจะเป็นตัวเศษก็คือ5คูณ7ตัวส่วนก็คือ2คูณ3
ใช่ครับ
ได้เท่าไหร่ครับ
ได้ได้เป็นสี่สามสิบห้าส่วนหกแล้วเป็นเศษเกินเลยทำให้เป็นจำนวนคะได้
อ่า
ห้าเศษห้าส่วนหกครับ
โอเคนะคะ ข้อนี้ถูกต้องค่ะ เย้ไปข้อที่ 3 นะคะ โจทย์เป็นแบบนี้ค่ะ น้องนัททำยังไงลูก
ทำในวงเล็บก่อนค่ะ
อ่าทำในวงเล็บซึ่งเป็นการหารเศษส่วนใช่ไหมคะ เปลี่ยนการหารให้อยู่ในรูปของ
การคูณ
การคูณและตัวหารก็จะต้องกลับ
เศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษ
อ่า แล้วก็ทำยังไงต่อลูก ตัดทอนใช่ไหม
ได้ ค่ะ
ตัดทอนตัวเลขนะคะ
แล้วได้แปดคูณแปด
ส่วนด้วย
เก้าคูณห้า
ค่ะ
ได้ทั้งหมดเศษสี่หกสิบสี่ส่วนสี่สิบห้าค่ะ
อ่าพอได้คำตอบในวงเล็บแล้วลูกทำยังไงต่อคะ
เอาเศษเศษห้าส่วนสี่ที่เปลี่ยนจากจำนวนค้ามาเป็นเศษเกิน
ก็คือจำนวนหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่เนี่ยหนูเปลี่ยนให้เป็นเศษเกินนะคะ
เกิน
ก็คือเศษห้าส่วนสี่แล้วเอามาคูณกับผลลัพธ์ที่เราหาได้ใช่ไหมตัดทอนเสร็จแล้วได้เท่าไหร่ลูก
เศษสิบหกคูณหนึ่งและส่วนเก้าคูณหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ได้เศษสิบหกส่วนเก้าค่ะ ได้คำตอบคือหนึ่งจำนวนหนึ่งเศษเจ็ดส่วนเก้า
อ่าโอเคค่ะถูกต้องค่ะ